อันนี้คือบีบีกัน
เขายังไม่เริ่ม กับเป็นบอล
ใช่ อันนี้เป็นแบบเป้านิ่ง
หายใจแล้วยิงเลยครับ นักเรียนเตรียมตัวขึ้นรถค่ะเล่นฟุตบอลหมดแล้วไป
โอ้ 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 เข้าด้วยครับ
แตะนิดเดียวนะแตะเบาๆแตะ
เอาสูงไปลูก ดูเป้าด้วย สูงไป
เข้าพ่อเฉย การตรงกลางนะ พ่อ การยิงไหมยิงกับพ่อก็ได้นะ แล้ว พ่อไม่เห็นกระสุนวะ เข้าป่ะวะ มันขึ้นลงหรือลงล่าง อ๋อ
ยิงได้ตรงกลางด้วย
ขอดูหน่อยครับ
ยิงได้10
โอ้ยได้10เลยของท็อปกันใช่ไหมครับ ไหนดูสิ
ของหนู
โอ้
ไปยิงไปพ่อ ยิงสลับกัน ก็แม่น
นี่
ได้
ให้โดนกระป๋องนะ เออ โอ้แม่นเว้ย หมดแล้ว โอ้ยแม่นเว้ย เอาไงครับ ตัดสินใจ
มาลูกมา
จะเดี่ยวหรือคู่
คู่
แหม เมื่อกี้บอกเดี่ยว
เฮ้ยอันนี้ของหนู
น้องกันต้องโยนลงห่วงกันนะลูก
ตัวเล็กเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีความไม่ ต้องห่วงนะปลอดภัยอยู่แล้ว หนูจะตัวเบาหน่อยลูกหนูถนัดด้านไหนลูกโยนลูกโป่ง หนูต้องเดี๋ยว ไปยืนข้างนอกปุ๊บ
แล้วพ่อ
เอายังไปเลยนะ
เอาขึ้นไปกับพ่อ
ไปเลย
ไปเลย
ไปเลยครับ
ไปคนเดียวนะ
เอาไปเลยเอาไปเลย
คนเดียวก่อน ได้อยู่ได้อยู่คนเดียว
ย้อนเอาไกลฟังเลย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ยังไปอีกตัวเบาตัวน้อย อีกไปอีก
ย้อนเลย
ปล่อยเลย
โอ้ยโยนลงโยนลงโอ้
โอ้
ได้อยู่ได้
เฮ้ย
ให้น้องฝึกทักษะด้วย
มัน เนาะมันไม่ร้องไห้เลยอ่ะ
ตัวเบามันจะค้าง ถ้าน้ำหนักพอได้มันจะนะ ถ้าพร้อมแล้วก็พุ่งไปเลยพุ่งไปเลยได้ครับไปเลย
ก็คนน้ำหนักหนูน้อยไง บอกไม่ร้อง เป็นไงครับท็อปกันรู้สึกยังไง
10 ครั้ง
ฮะ
เอ้ย 3 คน ผ่านแล้วผ่านแล้ว ให้พ่อเล่น4 ครั้งเดี๋ยวพวกเราเล่น3 ครั้งพอ มันจะหมดพอดีเลยแม่ 3 3 4
ไปเลยนะไป
เออไปแล้ว
โอ้ยเข้าด้วยเอ้ย
อ้าว
อ้าวค่ะ
การอยู่กลาง อ้าวไรเฟิล โอ้ยไม่เลย
ไม่เข้าแต่เท่ากันเมื่อกี้เข้านะ
เลยไปเลย เออโอเค ไปต่อเลยไปต่อเลย ทางซ้ายทางนี้ ไปวิ่งต่อวิ่งต่อ
ยาวให้ โอเคไหม ยิงเคชั่นอย่างเดียวอะค่ะ เพราะว่าไม่มีศูนย์ให้ เราไม่มีเวลาแนะนำด้วยค่ะ สนาม ไม่มีเวลาตั้งศูนย์ให้ ขอคุยเรื่องลูกธนูก่อนเพราะว่ายิงกันแค่แล้วนะคะ ลูกธนูหักไปแล้วลูก พยายาม นาน นานไป
ยิงไหม เอามายิงล็อก
ลางมาค่ะเดี๋ยวจะโดนป้าดันแขนนิดนึง ลงนิดนึงเนี่ยแหละโอเค เล็งมองที่สีเหลืองไว้แล้วปล่อย ปล่อย ไม่ได้แม่นช่างมัน
ดูท่ายิง
ไอ้ท็อปอะ ท็อป
นั่นแหละครับโอเค เดี๋ยวเอาจริงนะ นับกันนะครับเริ่มนับแล้วนะ
ก่อนเลงก่อนลูกเลงก่อน
แรงแรงเลย
แรงๆเลยครับแรงๆเลย
โอ้ย
นับหนึ่ง
โอ้โห
เก่งมาก
เอาปลาจากมาเลย โอ้ย
โอเคนกก็ใช้ได้ตรงเป๊ะแล้วล่ะ
เหมือนจะมีแรงนะ
ดีดีดี ความสูงนะครับสูงนะนะ
คว้างแรงเลยท็อปกันคว้างแรงเลย
เอ้
เอ้ย
ยใกล้เคียงใกล้เคียง
โอ้ยรูเดิมช่องเดิม
กันเนาะ
<laughs>
เอายกอย่างนี้นะยกสูงๆนะดูหัวเนาะ
โอ้ยโอเค
ไปตามพี่เปิ้ล
นะครับ
เอาอีกไหม
พร้อมครับ
ท็อปท็อปท็อป
ยกสูงหน่อย
ตามพี่เฟิร์นแล้ว โอ
นับห้นึ่งปลาสูงขึ้นนะสูงขึ้นนะ
เหมือนไม่ตั้งใจนะแต่โดน โอ
ดี้ ครับ
โอ้
สอง
แม่นเว้ย
สี
โอ้
่ โอ้ยใกล้เคียงใกล้เคียง
โอ้ยพลาดไปแล้วหนึ่ง
โอ้
โอ้ยรูเดิม
ย ไปซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายนิด ซ้ายนิด นั่นแหละโอ้ยขาดไปดอกเดียว
โอ้ย โอ้ถ้าได้หนึ่งดอกได้อะไรอ่ะ เอาได้ตุ๊กตาโอ้ไม่น่าพลาดเลยครับไรเฟิลอีกครั้งเดียวเอง
อีกคนละรอบไหม
นั่นไงนั่นไง
น้อยกว่าลูกอาเลยนะ
เอา ดอกแรกเราถือว่าซ้อมนะให้มันแตกให้มันแตกถือว่าซ้อม
อืม
ถ้าแตกก็นับจริงนะ นั่นเอาละครับ
อืมหนึ่ง โอ้ย
โอ้ยไม่ได้เล็งลูกนั้นน่ะ โอ้ยไม่ได้เล็งลูก
อืม
เอาละดีครับดีดี อุ้ยไม่น่าพลาดไม่น่าพลาด
อืม อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง โอ้ย
เดี๋ยวแล้ว โอ้ยเกือบไม่โดน
โอ้ย
เอาแตก
เราลุ้น
ไปไหนดีวะ
จะเหนือกว่าลูกหรือจะน้อยกว่าลูก
เท่ากันเลย5 เท่าเสมอครับ
อุ้ย
สวย
ลูกแรกเลย เอ้ย
เดี๋ยวใกล้เคียงใกล้เคียง
อืม เอาให้ชนะพี่เฟิร์นกับพ่อนะ
ได้
ปลายเข้า
<laughs>
ระเบิดครับ
อุ้ยทำกันเก่งจังเลยได้ทั้งสองลูกแน่ อะอะ อุ้ยเก่งจังเลยทำกัน
โอเคได้สามลูก
ก็แรง
โอ้ย พ่อกับลูกใครจะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยช้าๆเล็งก่อนเล็งก่อนเล็งก่อน
แตกล้อรถกันไปเร็วๆนี้แหละ
เล็งก่อนเล็งก่อน
เดี๋ยวไปว่ากัน
อืม อ๋อ
พร้อมยิง เล็งเล็งเล็งแล้วยิง โอเค พี่บ้าง
อืม
พ่อบ้าง ต้องแข็งอยู่นะพี่ใหม่ ครับ
อันนี้ซ้อมนี่ซ้อม
ในความใช้งานสูงเกิน เดี๋ยว
โอ้ย
ประมาณท้องนะครับเน้นท้อง
ระวังนิ้วหนูนะเออนิ้วอ่ะ
ปลอดภัย
โอ้ย ไหนท็อปของท็อปอยู่ไหนอันนั้นพี่เฟิร์นไม่ใช่หรอ อันนั้นใครยิงร่วง เออพี่เฟิร์น โอ้ย ร่วงแล้วสุกอะสุกน้ำปลาร่วงแล้ว
ซ้ายมือซ้ายดูมือซ้ายนะปลอดภัย
โอ้ย
ยิงอีกท้องครับเน้นท้องนะครับ โหดายอยู่ที่ท้องครับ
พ่อลูกร่วงไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ
โอ้ย
ไม่โดนเดี๋ยวมันไม่ร่วง
อ้าวก็ลูกร่วงแล้วอ่ะ
มา
โอ้ย
ไม่ง่ายครับไม่ง่าย ความนิ่ง
ไม่มีใครเก่งเท่าพี่เฟิร์นเลยพี่เฟิร์นยิงได้หนึ่งตัว
ปลอดภัยลูก
อืมพี่เฟิร์นช้าๆหน่อยก็ได้ลูกเล็งก่อนเล็งเล็ง
นะครับเอากันเท่าไหร่
พักก่อนไหมไปรีบีบีไหมลูก
ได้เท่าไหร่
3
บีบี
ได้สามตัวเลยเหรอโอ้พี่เปิ้ลเท่าไหร่
2
โอเค
สู้สีสู้สีกินที่กินเค้กเลยบีบีลูกนะ
โอเค
ได้2ก็ได้ 3ก็ได้กว่าเฟิร์น
กาแฟ กาแฟเขียว อ๋อเดี๋ยวโอนเลยเลย รถโอนเลย
เปิดแล้ว
อ่ะ แต่เฟิร์นอะสามารถปล่อยมือได้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บนึงพ่อแป๊บนึง
ทำไมเอียงไปอีกฝั่งหนึ่งจัง
ไม่เป็นไรหนูไม่ต้องสนใจพ่อเป็นคนคุมรถ
โอเคไม่ล้มเนาะ
เดี๋ยวมันล้มไปเลย
โอเคค่อยๆถือ อืม นี่ เงียบมากไม่มีใครไม่ค่อยมีใคร
ได้แต่
ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ย
ขอบคุณถามแม่อีกรอบดิ เขาหมดแล้วอ่ะ
ใช่โดนหอเขาหมดแล้ว
เดี๋ยวปั่นจักรยานคันนี้เสร็จแล้วก็ไปเลย
คุมอยู่ใช่ไหมเนี่ย
แม่ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปแม่ลืม ไปอีกฝั่งดิ ทำไมย้อนสอน
ถ้าเกิดวนมาทางนี้ต้องวนไปทางนู้นไง
กระโดดเตะตีนเขา
มาหนูก็เร็ว
คือจริงๆพ่อออกแรงถีบคนเดียวเลย
เอาให้เพื่อนถีบด้วยเหรอ
ฮะพ่อเหนื่อยเหรอ ไม่มันถีบไม่ได้ขาพ่อ ฉันถีบไม่ถึง เนี่ยค่ะ อันนี้ เป็นไม้ฟอง ไม่รู้
1 กิโลนะเนี่ยรอบเนี้ย 2 โล
เขาตัก ปะเนี่ย ไม่รู้เลย
ได้
หนูแทบไม่เห็นในกล้องเลย หนูแทบไม่เห็นในกล้องเลย